คิดแล้วก็ตลกดีเหมือนกันนะคะ ที่เราต้องมาทำอะไรหลบๆทุกคนแบบนั้น โดยเฉพาะเจ๊คู่หูสองเดือนนั่น คิมทันและเทียน่าพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาของพวกเขา
จริง ๆ แล้วผมรู้สึกผิดมาตลอดเลยนะครับ ที่ต้องให้คุณมาทำอะไรแบบนี้
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ก็เราตกลงกันไว้แบบนี้นี่คะ
ครับ ผมหาจังหวะที่จะบอกเรื่องของเราสองคนตลอดเวลาเลยนะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ แต่เรื่องราวมันวุ่นวายตลอด ก็เลยไม่รู้จะหาเวลาไหนบอกทุกคนเหมือนกัน
แกเคยคิดสงสัยไหม ทำไมบอสไม่มีแฟนสักที ฉันรู้สึกเสียดายของอะแก เออ ฉันก็คิดแบบนั้น หรือบอสไม่มองหญิงอะแก จะบ้าเหรอ บอสคบกับคุณอลิสตั้งนาน แกละเมอเหรอ เอ้า บอสอาจจะเสียใจมาก จนเลิกมองหญิงไปเลยก็ได้ปะแก
ผมยังชอบผู้หญิงอยู่ครับ
อุ๊ย บอส มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ มีนากับเมษาตกใจอย่างหนักที่จู่ๆก็ได้ยินเสียงคิมทันขึ้นมา เออ บอสคะ พวกฉันขอโทษนะคะที่เออ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ถามได้เลยครับ ดีกว่าไปคิดกันเอง
คิมทันพูดทีเล่นทีจริง แต่ก็ยังคงยิ้มให้พวกเธอ อย่างที่รู้กันดีว่าเขาเป็นกันเองกับพนักงานทุกคนมาก ไม่ได้ถือตัวหรือวางอำนาจใส่ใคร ทำให้มีนากับเมษากล้าที่จะถามและคุยกับเขา บอสไม่มีแฟน เอ่อ หมายถึงคนคุยจริงๆเหรอคะ นั่นสิคะ พวกฉันเห็นบอสโสดมาพักหนึ่งแล้วนะคะ คิมทันยิ้มยังไม่ทันจะตอบอะไร ทั้งสองจึงถามขึ้นมาอีก ถ้าบอสไม่มีใคร ฉันแนะนำยายเลขา เออ เทียนาค่ะ ฉันว่ายายนั่นเหมาะกับบอสนะคะ จริงไหม มีนา
พวกคุณว่าอะไรนะครับ
แกจะบ้าเหรอ บอสห้ามพนักงานคบกัน อุ๊ย จริงด้วยค่ะ ฉันก็แค่พูดเฉยๆอะค่ะ
ผมดูเหมือนคนโสดไหมครับ
จะว่าไปก็ไม่นะคะ บอสก็ดูแฮปปี้เหมือนคนมีความรัก นั่นสิคะ ฉันก็คิดว่าหล่อๆอย่างบอสคงไม่น่าจะโสดนาน
ครับ ผมมีแฟนแล้วครับ
นานแล้วเหรอคะ
ครับ
หุย ยายหน้าอกหักแล้วล่ะแก
อะไรนะครับ ใครอกหักนะครับ
ก็เทียน่าแอบชอบบอส บอสดูไม่ออกเหรอคะ ไม่แปลกล่ะค่ะ ถ้าฉันเป็นยายน่า ฉันก็ตกหลุมรักบอสนะคะ
จริงๆแล้วระหว่างผมกับเทียน่าเรา
บอสคะ มีเอกสารด่วนบนโต๊ะ ช่วยขึ้นไปเซ็นให้ด้วยนะคะ เทียน่าลงมาพอดีและพูดแทรกขึ้นเป็นการขัดจังหวะ คิมทันหันไปยิ้มให้เธอ เพราะรับรู้ได้ว่าแฟนสาวยังไม่อยากบอกเรื่องนี้กับใคร
กำลังคุยกันสนุกเลย แต่ผมขอตัวก่อนนะครับ เลขาผมโหดมาก
คิมทันหัวเราะแล้วก็เดินขึ้นห้องทำงานไป เทียน่ามองค้อนเขานิดๆ แต่ก็อมยิ้มให้กับมุกของเขา แก ตัดใจเถอะ เชื่อฉันสิ อะไรนะ ก็เรื่องระหว่างแกกับบอสไง ฉันเข้าใจนะว่าการแอบรักมันเจ็บปวด แต่ระดับบอสมันคงเกินเอื้อมแกไปอ่ะ ใช่ ตัดใจเถอะ ว่าฉันถามบอสแล้ว บอสบอกว่าบอสมีแฟนแล้วอะแก ใช่ แกตัดใจเถอะนะเทียน่า พวกแกพูดถึงอะไรกันน่ะ มีนาและเมษาเล่าเรื่องที่คุยกับคิมทันให้เทียน่าฟัง ทันทีที่เทียน่าฟังจบก็ถึงกับหลุดขำขึ้นมา แกขำอะไรทั้งตอนที่แกอกหักนะเยน่า ขอบใจนะพวกแก แต่ฉันไม่ได้คิดเรื่องนี้จริงๆ พวกฉันรู้ว่าแกแอบชอบบอสอยู่ อย่าปิดบังเลย ฉันแอบเห็นแกส่งสายตาหวานให้บอสบ่อยๆ บอกมาสิว่าแกไม่ได้คิดอะไร เอ่อ เอ่อ คือว่า เทียน่าโดนสองสาวต้อนเสียจนมุม เธอไม่รู้จะตอบยังไง เธอคงเผลอส่งสายตาหวานๆให้คิมทันบ่อยจริงๆ เห็นไหมล่ะ เธอก็ตอบฉันไม่ได้ ฉันถือว่าฉันเตือนแกแล้วก็แล้วกัน มีนาและเมษาพูดจบก็เดินจากไปทันที เทียน่าได้แต่งง แต่ก็อดขำกับพวกเธอไม่ได้คิมคะ
ว่าไงครับคุณเลขา
คุณคุยอะไรกับยายสองเดือนนั่นคะ ฉันรู้นะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ สองคนนั้นบอกว่าคุณหลงรักผม
ทันทีที่พูดจบ จู่ๆ คิมทันก็ลุกขึ้นมาหาเทียน่า คิมคะ จะทำอะไรคะ
เปล่าครับ ผมก็แค่
เทียน่าไม่รอให้คิมทันพูดจบ เธอรีบลุกหนีเข้าไปทันที
เทียน่า คุณจะไปไหน
ไปทำงานสิคะ คิมทันเดินเข้าไปใกล้ๆเทียน่าจนเธอตกใจ เพราะว่ายังไม่เลิกงาน ผู้คนยังพลุกพล่าน ถ้าเกิดใครมาเจอเข้าต้องลำบากแน่ๆ
สรุปแล้วที่สองคนนั้นบอกจริงไหมครับ
เรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องที่คุณหลงรักผมน่ะสิ หรือว่าไม่จริง
คิมทันก้มลงไปกระซิบที่ข้างหูเทียน่า ทำให้เธอตกใจและเขินมาก ค่ะค่ะ ยอมแล้วค่ะ คิมทันจุ๊บเทียน่าเบาๆ เป็นการตอบแทน ฉันว่าคุณอย่าเพิ่งบอกสองคนนั้นดีกว่านะคะ เรื่องของเราอ่ะ เดี๋ยวยัยสองคนนั้นก็จะเอาไปซุบซิบนินทากันอีก ฉันไม่อยากเป็นประเด็นละค่ะ
คุณไม่ชอบเหรอที่เป็นแฟนผม
ชอบสิคะ แต่ฉันว่าแบบนี้ก็ดีแล้วนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีสาวๆคนอื่นมาจีบผมล่ะ คุณจะทำยังไง
ไม่มีทางค่ะ ฉันไม่มีทางให้สาวๆคนไหนเข้าใกล้คุณได้แน่นอน
ครับ แล้วผมจะคอยดูนะ
เทียน่ามารอมีนาและเมษาที่ร้านอาหารชื่อดัง แต่ทั้งสองก็ยังไม่มาสักที จู่ๆก็มีหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งเดินเข้ามาขอนั่งกับเธอ
สวัสดีครับ คุณเทียน่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ
ผมปีเตอร์ครับ ยินดีที่ได้รู้จัก และนี่คุณมาคนเดียวเหรอครับ
ฉันนัดเพื่อนไว้ค่ะ
ผมขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
เอ่อ ขอโทษทีนะคะ ฉันไม่ค่อยสะดวก เทียน่ารู้สึกกลัวเล็กน้อยกับการจู่โจมของชายหนุ่ม ถึงแม้เขาจะดูบุคลิกและหน้าตาดี แต่เธอก็ไม่โอเคกับการตีสนิทเธอแบบนี้
ไม่ต้องกลัวผมนะครับ ผมไม่ได้จะมาทำร้ายคุณ
เอ่อ ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ถ้าผมเจอคุณครั้งหน้า คุณต้องให้เวลาผมได้รู้จักคุณนะครับ
ค่ะ เทียน่าตอบแบบผ่านๆเพื่อให้เธอเอาตัวรอดจากตรงนั้นได้ มีนาและเมษาก็เข้ามาพอดี อ้าว คุณเป็นใครคะ
ผมขอตัวก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ฉันมาพบคุณแหม่มค่ะ คุณปาริฉัตรใช่ไหมคะ เชิญทางนี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันมีนัดสัมภาษณ์วันนี้ค่ะ คุณแหม่มจึงบอกให้เธอขึ้นไปพบบอสที่ชั้นบน สวัสดีค่ะ ฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ อ๋อค่ะ รบกวนนั่งรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปแจ้งบอสก่อนนะคะ สาวสวยนั่งรออยู่ที่โซฟาหน้าห้องคิมทัน เทียน่าเดินเข้าไปแจ้งว่ามีพนักงานเข้ามาสัมภาษณ์ คิมทันจึงให้เชิญเธอเข้ามา คุณคะ บอสเชิญค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน ฉันปาริฉัตรธนานนท์ หรือเรียกง่ายๆว่าปูเป้ก็ได้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปาริฉัตร
ฉันได้ยินชื่อเสียงของคุณมานาน ว่าประธานบริษัทเนี้ยหล่อเท่อายุน้อยแถมโสดด้วย นี่ถ้าไม่เห็นกับตาฉันก็คงไม่เชื่อนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับคำชม
เทียน่าเดินถือเอกสารเข้ามาให้คิมทัน ก็ได้ยินบทสนทนานั้นพอดี แต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไร เธอเข้าใจว่าสาวๆทุกคนต่างจ้องอยากจะได้คิมทันกันทั้งนั้น แต่เธอเป็นเพียงคนเดียวที่ได้ใจเขามาครอง เทียน่าเดินออกจากห้องอย่างคนมีมารยาท เธอกลับไปนั่งทำงานต่ออย่างสบายใจ โดยไม่ได้คิดหรือกังวลว่าการสัมภาษณ์ระหว่างแฟนหนุ่มกับสาวสวยจะเป็นยังไง
โอเคครับ ขอบคุณที่คุณสนใจร่วมงานกับเรา บริษัทเรานั้นเป็นบริษัทเล็ก ๆ แต่ในอนาคตเราจะเติบโตในตลาดโลก เราจึงต้องการคนรุ่นใหม่อย่างคุณมาร่วมงานอย่างแน่นอน
ด้วยความยินดีค่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันกับคุณจะต้องพัฒนาไปในทางที่ดีแน่นอนค่ะ
ครับ ว่าไงนะครับ
ฉันหมายถึงงานน่ะค่ะ
ครับ แล้วผมจะให้คุณแหม่มติดต่อไปนะครับ
ค่ะ ฉันจะรอนะคะ สาวสวยพูดและโปรยเสน่ห์ให้เขาอย่างเห็นได้ชัด แต่คิมทันก็ไม่ได้สนใจอะไร